สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นแพทเทิร์นเสื้อแขนกุดนะคะ มีเกล็ดข้างนะคะ เป็นเสื้อที่คอวีนะคะ นะคะทรงเสื้อตัวนี้คืออะไหล่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเสื้อข้างล่างเป็นชิ้นหลังนะคะ มีชิ้นหลังชิ้นหน้านะคะ นี่ก็คือรูป เสื้อนะคะ ตัวนี้อก 40 นะคะทำตามที่ลูกค้า ต้องการนะคะ หากสนใจ แพทเทิร์นสวยๆนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ทักเข้ามานะคะ รับทำแพทเทิร์นนะคะ แพทเทิร์นเสื้อผ้านะคะ เสื้อตัวนี้คือเก็บคอเก็บเอวให้ด้วยนะคะ ไม่อ้านะคะ เวลาไปตัดเราเก็บจากแบบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ฝาก สนใจก็ทักมานะคะ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ